วันนี้ไม่มีหมุนวงล้อครับ แค่ผมหิวเลยอยากกินก็แค่นั้น ไปเร็วๆเลยแล้วกัน นี่คือโคตรไส้อั่ว โคตรพ่อโคตรแม่ไส้อั่วนะทุกคน อันเท่านี้เลย อย่าคิดลึก อย่าคิดลึกไอ้เหี้ย มา กินกันเลยดีกว่า อันละ 25 บาท เพิ่มสองอัน นี่ ไอ้เหี้ย กูจะกินยังไงไม่ให้ติดเหลืองวะไอ้เหี้ย ใช่ไหม เขาเมนว่าผักดอง พวกผัก พวกเครื่องเคียงเงี้ย ผักเคียง พริกเขียว กินพร้อมกันเลย มันเผ็ดนิดๆเว้ย แสบมากเลยขิง อย่าคิดลึกได้ไหมไอ้เหี้ย นี่คือไส้อั่ว ปิดเลยไอ้เหี้ย ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะไม่โดนบินก่อน